สวัสดีค่ะ เช้านี้จะมา รีวิวเรื่อง ดอกผักหวานป่านะคะ ตอนนี้ออกแล้วนะคะ อันนี้ได้ประมาณ1 สัปดาห์แล้ว ก็ออกหลายต้นนะคะ อันนี้ต้องแสงแดดตอนเช้า อันนี้คือความสูงจากพื้นขึ้นมานะคะ ประมาณ2 ฟุต ต้นนี้ดกนะคะ ดกดอกตัวนี้เขาจะไม่เป็นผล นะคะ บ้านเราก็จะไปทำแกงอ่อม นะคะ ดกมาก ดอกตอนนี้ออกหลายต้นประมาณ5 ต้นนะคะ พวกนี้จะไม่เป็นผล ไม่มีผล อันนี้คือดอกออกเฉยๆ นะคะ อันนี้ก็ต้นนี้ก็ เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็ดก ดอกพวกนี้ออกมาแล้วเขาจะร่วงหล่นไปบานแล้วก็ร่วงหล่นเหมือนดอกไม้ธรรมดานะคะ ต้นนี้ก็เยอะ อันนี้ออกแล้วคงไม่เป็นผล ถ้าพวกจะเป็นผลเป็นลูกออกมาก็จะเป็น หัวไม้ขีดออกมาเลยนะคะ หัวไม้ขีดออกมาเลยเหมือน พวกมะกอก ฝรั่งอะไรอย่างนี้นะคะ คล้ายๆกันนะคะ วันนี้ก็เลยจะ ให้ดูดอกที่เขาไม่เป็นผลก็จะออกมาลักษณะ อย่างนี้นะคะ จะเปรียบเทียบกันกับ ดอกที่ออกมาแล้วเป็นผลนะคะ ที่จริงอันนี้ก็สวย แต่ว่าเดี๋ยวสักหน่อยเขาก็จะร่วงตามอายุของเขานะคะ ออกมาแล้วประมาณสัปดาห์กว่าๆนะคะเนี่ย ก็สามารถเอาไปทำกับข้าว ได้นะคะ เหมือนยอดเขาเลย อันนี้ก็เริ่มออกว่าต้น พวกนี้ยังไม่ให้ผลนะคะ อันนี้ก็เก็บไปบ้างแล้ว ใครสนใจเอาไป แกงอ่อมนะคะ เหมือนกับยอดเขาเลย ต้นนี้จะเก็บไปแล้วเพราะเขาออกก่อนเพื่อนเลยนะคะ ก็ยังมีกำลังออกอยู่ สรุปว่าดอกพวกนี้ ไม่เป็นผลนะคะ ไม่เป็นผล ก็คือเป็นดอกปกติเหมือนดอกไม้นี่แหละ เหมือนดอกไม้ที่ไม่มีผลนะคะ มีแต่ความ สวยงาม มีกลิ่นหอมนะคะ ต้นที่ยังไม่ ออกดอก ก็คาดการณ์ว่าเขาจะ มีผลนะคะเขาจะมีผล ออกดอกหลายต้นเลยนะคะ ความใหญ่ความสูงของ ผักหวานป่านะคะ ก็ต้นใหญ่พอสมควร อันนี้อายุประมาณ7ปีนะคะ7ปี ออกผลแล้วมา3รุ่นนะคะ3รุ่น คลิปนี้สำหรับดอกผักหวานป่าฤดูกาล 2564 นะคะ ก็ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ